สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาปักลายดอกเป็นตัวหนอนนะคะ เริ่มจากปักขึ้นมานะคะ ด้านบนนะคะ ให้น้องๆวาดรูปเป็นกากบาทแบบนี้นะคะ เราจะปักขึ้นมาด้านบนเสมอนะคะ ปักขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ พันไหมนะคะ ประมาณ แปดถึงสิบ รอบนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ประมาณ สิบ รอบนะคะ แล้วค่อยๆดึง ดึงไหมขึ้นมานะคะ ก่อนที่จะดึงขึ้นมาให้น้องๆ คลายไหมให้มันหลวมๆนะคะ ตอนแรกมันจะตึงนะคะ ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็มือซ้ายก็จับไว้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็ค่อยๆม้วนให้มันเป็นกลมๆนะคะ ไม่ต้องตึงมากนะคะ ถ้าตึงแล้วผ้ามันจะหดนะคะ ก็พอดีพอดีนะคะ เราปักลงไปค่ะ แล้วก็พร้อมกับปักขึ้นมาตัวใหม่นะคะ แล้วก็ ปักขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็พันไหมนะคะ ประมาณ สิบ รอบเหมือนเดิมนะคะ เทคนิคนะคะ ก็คือว่าเวลาเราพันไหมเสร็จเนี่ย ตรงนี้มันจะตึงใช่ไหมคะ เราก็ค่อยๆ เราก็ค่อยปล่อยไหมไปทางขวามือเรานะคะ ให้มันหลวมแล้วเราค่อยดึงขึ้นมานะคะ ถ้าเราไม่ทำแบบนี้เวลาดึงมันจะตึงนะคะ มันจะดึงยากนะคะ เราจะปักขึ้นมาด้านบนเสมอนะคะ สิบรอบนะคะ ปักลงไปแล้วก็พร้อมกับปักขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ต้องระวังด้วยนะคะ ถ้าเราไม่ระวังเนี่ยค่ะ มันก็จะพันกันแบบนี้ได้นะคะ พอเราเสร็จแล้วนะคะ มาดูด้านหลังนะคะ ให้น้องๆเก็บไหมแบบนี้นะคะ สองรอบนะคะ ป้องกันไม่ให้มันหลุดง่ายนะคะ เวลาเราใส่ไปนานๆเนี่ยนะคะ หนึ่งรอบนะคะ สองรอบค่ะ ทำแบบนี้ทุกครั้งนะคะ เพื่อที่ว่าไหมมันจะได้แน่นนะคะ แล้วจากนั้นเราค่อยมาขึ้น ตัวใหม่นะคะ